สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนการปั๊มผู้ติดตามแฟนเพจของ Facebook นะแล้วก็มาอยู่หน้ากับแฟนเพจเนาะเป็นเพจโปรไฟล์แบบนี้นะครับอ่ะก็ใครที่สร้างเพจเข้ามาใหม่นะหรือว่ายังไม่มีผู้ติดตามแบบนี้นะอาจจะมีน้อยนะครับหรือว่าสร้างใหม่แล้วยังไม่มีเลยก็สามารถปั๊มได้เนาะ อาจจะทำไงก็มารับชมพร้อมกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเราก็มาที่แฟนเพจที่เราต้องการปั๊มนะว่าจะเป็นเพจอะไรก็ได้ครับเพจสายเทาเนาะเพจขายของครับอ่าออนไลน์ขายเสื้อผ้าขายน้ำขายขนมอะไรประมาณนี้เนาะก็สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับก่อนอื่นแล้วก็มาที่เฟซแล้วก็ เห็นลิงก์ข้างบนมาแล้วก็ก๊อปเข้ามาครับถ้าใครทำทำในถือก็กดไปที่เพจแล้วก็กดคัดลอกลิงก์เข้ามาได้เหมือนกันนะครับอ่ะถ้าทำในคอมก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ ก็สังเกตว่าตอนนี้ผู้ติดตามมีสิบคนนะ แล้วก็มาที่เว็บไซต์ของเรานะ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช จุด คอม นะครับผมก็จะใช้เว็บไซต์นี้การปั๊มอยู่ประจำเนาะ ก่อนอื่นมาที่สังเกตคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับถ้าใครใช้หมวดหมู่ไหนก็ให้ไปที่หมวดหมู่นั้นนะถ้าใช้ TikTok ก็ใช้หมวดหมู่ของ TikTok นะถ้าใช้ Instagram ก็หมวดหมู่ของ ไอ จี ตรงนี้ครับถ้าใช้ YouTube ก็หมวดหมู่ของ YouTube นะแต่นี้ผมก็จะปั๊มเฟซก็หมวดหมู่ของเฟซตรงนี้นะครับก็เลือกที่บริการเนาะ ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกทั้งกดไลค์นะครับแบบไลค์คนไทยกดไลค์ต่างชาติเนาะแล้วก็เพิ่มผู้ติดตามนะครับผม รีวิวแฟนเพจก็ได้นะจ๊ะแชร์โพสต์คอมเมนต์นะครับอ่า ก็เลยแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมไลค์ติดตามแฟนเพจตรงนี้ครับก็กดเข้ามาเลยเนาะ ไปเลยก็ก๊อปลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ใส่ไปเลยนะครับเป็นมาขั้นต่ำกับปั๊มอยู่ห้าร้อยเนาะสูงสุดอยู่ที่ สามแสน นะครับ ก็ค่าบริการอยู่ที่อ่าสองร้อยยี่สิบห้าบาทครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ระบบได้รับคำส่งเสริมคุณแล้วเดี๋ยวรอขึ้นสักครู่นะครับ ก็ใช้เวลาการในการปั๊มประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเนาะไม่เกินนี้นะครับ ความช้าความเร็วหรือว่าอะไรก็อยู่ที่ระบบของเซิร์ฟเวอร์นะครับอ่าบางทีอาจจะช้าบางทีอาจจะเร็วเนาะนี่ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นลิงก์ที่เราสั่งซื้อไปเมื่อกี้ครับเข้าเสร็จแล้วเมื่อกี้ครับว่าเสร็จสมบูรณ์แบบนี้เลยเนาะ อ่าตรงนี้ก็เป็นบริการทั้งหมดตรงเว็บไซต์ เค เอฟ เอ็ม ก็สามารถลองมาดู rate ตรงนี้กันได้นะครับมา ตัวนี้ก็จะเป็นคำอธิบายครับก็สามารถกดเข้ามาดูได้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างครับอ่าลิงก์ที่ต้องเขาก็จะเห็นบอกว่าลิงก์ที่ต้องต้องใส่ยังไงเนาะ ต้องเปิดเป็นสนามไหมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ rate ราคาต่อหนึ่งพันเนาะก็ดูตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับเนาะ กับการเติมเงินครับก็มาที่การเติมเงินตรงนี้เนาะก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารครับ TrueMoney Wallet อังเปา Wallet เนาะเราไปดูว่า ผู้ติดตามของเราขึ้นยังนะครับ โอเคครับตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับประมาณ สี่ห้า ทีมันก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับอ่ะ ก็ปั๊มไปทั้งหมดจำนวนห้าร้อยนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะแถมหรือเปล่าครับต้องรอดูสักครู่นะครับ แล้วก็สำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับมาแนะนำเพื่อนตรงนี้เนาะก็ใครที่อยากแนะนำเพื่อนแล้วก็อยากได้รายได้เสริมนะตรงนี้ก็จะมี ลิงก์นะครับระบบก็จะแสดงลิงก์ประมาณนี้เนาะก็สามารถเอาลิงก์ตรงนี้ไปให้แนะนำเพื่อนได้เลยอ่าเอาไปเพื่อนสมัครเอาไปให้เพื่อนสมัครนั่นเองครับแล้วก็จะได้ค่าแนะนำประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ หรือว่าค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากการเติมหรือว่าการการใช้งานของเพื่อนเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับการติดต่อแอดมินก็มาที่ตรงนี้เนาะผมชอบเว็บไซต์นี้ก็คือสามารถติดต่อแล้วก็คุยกับแอดมินนะครับเวลามีปัญหาเนาะอ่า ว่ารายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะทักหาเนาะขอเร่งความเร็วนะครับขอเติมยอดที่ลดลงเนาะ หรือว่ากรณีที่อ่ายกเลิกนะครับออเดอร์เนาะก็สามารถอ่านแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ โอเคครับโอ้เรียบร้อยครับตรงนี้ครับผู้ติดตามขึ้นเราขึ้นมาเรียบร้อยนะรู้สึกว่าจะแถมนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอ่าของเดิมมีประมาณ น่าจะสิบคนนะตอนนี้ผู้ติดตามขึ้นมาห้าร้อยหกสิบคนแล้วก็ถูกใจขึ้นมา ห้าร้อยนะครับห้าร้อยเก้าคนแล้วก็ถือว่าเต็มจนเต็มตามจำนวนที่เราปั๊มไปเนาะก็ถือว่าใช้งานจริงแล้วก็ขึ้นไวมากๆครับอ่า ก็ใครที่อยากใช้งานเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม